มึงมีแรงมึงไม่มีแรงเตะเขาเฉยๆนี่เสียดายเสียดายพลาดอย่างนี้เลยเวลาซ้อมมวยจะไปนั่นไปนี่เนี่ยมันอย่างนี้เลย
ก๊อฟก๊อฟเมื่อเช้าเนี่ยมันลดเยอะไปหรือเปล่า หรือว่ามันยังไง มันสองจุดสามปอนด์เนี่ยสำหรับเรา
ปกติก็เท่านี้ครับ
ปกติใช่ไหม เหรอ คือคือคือมันมันรู้สึกว่าเราหมดหมดแรงไหมตอนเนี้ยวันเนี้ยต่อยมวย
ก็หมดอยู่ครับ
ใช่ไหมมันมันมันอืดอืดไหมหรือยังไงรู้สึก
เตะหลุดไปเยอะครับ
เหรอ คือจังหวะยกห้าเนี่ยยกต้นต้นต้นยกห้าจังหวะถ้าไม่ถ้าไม่โดนหมัดเนี่ยคิดว่ารูปเกมมันจะมันจะเป็นยังไงก๊อฟเอ้ยมันจะได้ลุ้นกว่านี้ไหม
น่าจะสูสีกว่านี้ครับ
นะกำลังบิดเบียดมานะแล้วเวทเนี้ยร้อยสิบห้ายังยังชกได้อยู่ไหมหรือว่าต้องขยับละหรือยังไงดี
ขยับครับ
เวทไหนที่ที่เราอยากจะชก
ต้องกลับไปทำร่างกายก่อนครับ
เราต้องไปดูร่างกายอีกทีเนาะอ่าวันนี้พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับน้องชายครับ
ก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนนะครับ
อีกรอบหนึ่ง
วันนี้
ครับ
ผ่านครับ
ไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พี่บอลครับเป็นไงบ้าง ดูดูกอล์ฟต่อยวันนี้เป็นไง
อืมก็
รู้สึกว่าต้องมันผิดพลาดอะไรยังไงบ้าง
คือผมว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานนะวันเนี้ยผมสำหรับผมมองนะครับผมต่ำแล้วก็คือเอ่อคือไฟต์นี้มันก็ก็ไม่เต็มที่ด้วย
ต่ำไหม อืมอืมอืม
เพราะว่าตอนแรกตอนแรกจะถอนแล้วตอนแรกก็คือ
อืมอืม
ไอ้ก็เลื่อนมาตอนแรกตอนที่สามนี่มันก็เลื่อนมาที่สิบอะไรเงี้ยคือมันก็ซ้อมไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ครับ อ่าอ่าอ่าอา
มันก็ติดไปสอบด้วยอะไรด้วยมันหลายอย่างมันไม่เต็มที่ครับมัน
อ๋อ คิดว่าอีกสักไฟต์ได้ไหมพี่
ได้นะต่อยกันได้นะผมว่าต่อยกันต่อยกันใหม่ก็ได้ครับ
อืมต่อยกันใหม่ได้ใช่ไหมถ้าไม่โดนหมัด
ครับ ใช่ครับ
หล่น มันก็คงจะได้ได้ลุ้นกว่านี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าแล้วเวทร้อยสิบห้านี่พี่ว่ามันมันเยอะไปไหมลดเยอะไปไหม
ผมว่าจะน่าจะตึงแล้วฮะน่าจะตึงแล้วเราจะน่าจะขยับขยับขึ้นอีกสักนิดนึง
ตึงแล้วเนาะ อืม
สักสิบหกสิบเจ็ดอะไรเงี้ยครับ
สิบหกสิบเจ็ดละ
ครับ
อืมอืมอืมก็ก็ต่อยกันใหม่ได้นะพี่เนาะโอเคครับขอบคุณมากครับพี่พรครับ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 อ่ะหลังเกมเพชรศิลานะครับ
ได้ได้ครับได้ได้ ครับผมครับผมครับ
เป็นไงบ้างอะ
ก็เบียดดีนะก็พลาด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 
นะมันมันมันอืดไปไหมรู้สึกว่ามันมันอืดไหม
เออเพราะว่าร้อยสิบห้าผมเหนื่อยอะวันนี้ทำทำทำลำบากลำบาก
เหรอ เหรอมันต้องเวทไหนอะครับ
สิบสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนะครับ น่าจะดีกว่า
ต้องต้องปล่อยแล้วเหรอ
อืม
อีกสักไฟต์ได้ไหมกุมารดอย คือถ้าไม่โดนหมัดเนี่ยมันก็คงออกมันจะออกออกได้หมดนะ ไปโดนหมัดใช่ไหม
เออใช่มันเมื่อกี้มันละมันก็มันก็สูสีแล้วนะมันก็เบียดใช่ใช่ใช่
ก็ชิงดำอ่ะ อืม
เอาหน่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่เอาใหม่
ปั้ง